สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียลนะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เกี่ยวกับ จักรยาน ที่เรา ที่ผมแนะนำนะครับ จักรยานสำหรับปั่นในเมือง City Bike Bike City อะไรประมาณนี้ ไม่รู้ผมพูดถูกหรือเปล่า ก็คือตัวนี้ที่ผมได้ใช้อยู่ เป็นจักรยานแบบไฮบริด บางคน คือไม่บางคนหรอกครับ คือเพื่อนๆหรือว่าคนที่ผมรู้จักเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ปั่นจักรยานแถวแถวบ้านผมนะครับผม จะเป็นช่วงอายุ คือวัยทำงาน อ่า ยี่สิบปลายๆ แล้วก็สามสิบ สี่สิบ อะไรประมาณ ประมาณนี้นะครับ เวลาเขาซื้อจักรยานเนี่ย เขา เขาจะรู้อยู่แค่สองอย่างคือ เสือภูเขากับเสือหมอบ เสือ อ่า เสือภูเขาก็คือ ขี่ทางขรุขระอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่า ด้านล้อหน้าจะมีโช้ค เสือหมอบก็คือ ปั่นทางเรียบเน้นเร็วๆ คือเขา เขารู้แค่ตรงนั้นครับ ก็เลยทำ ทำให้เกิดปัญ- ปัญหาตรงเวลาที่พวกพี่ๆเขาไปซื้อจักรยานมาปั่นกัน บางคน บางคนซื้อ อ่า ชอบความเร็ว ซื้อเสือหมอบ แต่ว่า มัน มันไม่เข้ากับสรีระตัวเองนะครับ เพราะว่าบางคนรูปร่างท้วมแล้วก็เสือหมอบ มันจะ ล้อมันเล็ก ล้อมันเล็กแล้วก็แฮนด์มันจะต่ำๆ เพื่อเวลาไว้ปั่นเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ผมอธิบายตามความเข้าใจแล้วก็ที่คุยกับเพื่อนๆพี่ๆที่มีปัญหากันมานะครับผม แล้วก็บางคน ก็เลยแก้ปัญหา เอาเสือภูเขามาปั่นดีกว่าใช่ไหม ก็คือเสือภูเขามีความคล่องตัวแต่ว่า มันเทอะทะมัน คือต่างๆนานานะครับ มันเทอะทะมันช้าล้อมันใหญ่ สารพัดเหตุผลของแต่ละคน แต่ว่า ส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะมาถามผมกันบ่อยมากว่า เนี่ย รุ่นเนี้ย เอา เอาเสือหมอบอะมาเปลี่ยนแฮนด์ มาเปลี่ยนแฮนด์เปลี่ยนล้อ แบบเนี้ยกี่บาทแพงไหม ซึ่งผมอึ้งมากเวลาโดนถามแบบนี้ เพราะว่า ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยพี่ คือไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยครับ เนี่ยมันเป็นจักรยานแบบไฮบริด ก็คือ ตามความเข้าใจของผมนะ ก็คือเป็นลูกผสมระหว่าง เอ่อ เสือหมอบกับเสือภูเขา เดี๋ยว มันแตกต่างแล้วมันเป็นลูกผสมยังไง เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพกันชัดๆเลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมเรามาดูกันเลยสำหรับ จักรยานแบบไฮบริดที่ผมแนะนำว่าเหมาะสมอย่างยิ่งกับสำหรับเพื่อนๆที่ เน้นปั่นในเมืองก็คือ รถเยอะๆรถจะเยอะๆหน่อยไฟแดงเยอะๆอืมต้องลัดเลาะซิกแซกอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคเรามาดูกันเลยว่า จุดต่างจาก เสือหมอบเสือภูเขาอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นการผสมผสาน ของจักรยานสองแบบนี้นะครับมารวมกันก็คืออันดับแรกเราจะดูง่ายๆนะครับจะเป็นแฮนด์ แฮนด์เนี่ยจะเป็นแฮนด์แบบเสือภูเขานะครับผมก็คือ เป็นแฮนด์ที่ ทรงตัวง่ายนะครับแล้วก็ จับปั่นอะไรก็ไม่ลำบากนะครับสำหรับ อย่างเช่น คนที่มีสรีระอ้วนหน่อยหรือว่าคนมีอายุหน่อยนะครับผมก็คือไม่ต้องก้มมากครับ แฮนด์นี่จะเป็นแบบเสือภูเขาเลย ต้องแอบบอกนิดนึงนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยผม หนักเก้าสิบโลเลยเก้าสิบกว่าโลเลยแต่ก็ได้ปั่นจักรยานนี่แหละครับลดลงมา น่าจะใกล้เจ็ดสิบห้าแล้วนะแต่ก็ยังอ้วนอยู่โอเคเข้าเรื่องต่อนะครับผม ส่วนทางด้านล่างนะครับ สังเกต อันเนี้ยคือต้องบอกก่อนนะผมอธิบายตามความเข้าใจของผู้บริโภคคือผมไม่ได้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับจักรยานอะไรมากอาจจะเรียกบางอย่างไม่ถูกนะครับเอาเป็นว่า ตรงตรงที่เหมือนเป็นโช้คตรงเนี้ย ถ้า ถ้าเป็นเสือภูเขาใช่ไหมครับมันจะเป็นโช้คโช้คลดแรงกระแทกนึกออกไหมครับ แต่ตัวเนี้ยอ่าจะเป็นจะเป็นคล้ายๆกับของเสือหมอบครับผมก็คือจะไม่มีโช้คจะเป็นซี่ลงมา ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยววนให้ดูโอ้ย โอเค อย่างรุ่นนี้จะ ใช้เบรกเป็นตัวหนีบแบบนี้นะครับ อันนี้ผมขอไม่เอ่ยนามชื่อรุ่นนะครับผมเพื่อไม่ให้เข้าใจว่าผมจะโฆษณาอะไรอีกแล้วก็ล้อใช่ส่วนต่าง ถ้าเป็นเสือหมอบนะครับล้อจะเล็กล้อจะเล็กกว่านี้ ซึ่งบางท่านเนี่ย พอได้ซื้อไปแล้วรู้สึกไม่ชอบเลยเพราะว่ามันบางครั้งมันเล็กมากเล็ก เล็กแล้วทำทำให้ทรงตัวลำบากสำหรับบางท่านนะนะครับผม ล้อนี้ก็จะอยู่ประมาณกลางๆก็จะ ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าเสือหมอบแต่เล็กกว่าเสือภูเขานะครับ ประมาณนี้ โอเค อย่างเช่นรุ่นนี้จะเป็น เกียร์หน้าสามเกียร์เกียร์หลังแปดเกียร์นะครับผม โอเคมาดูส่วนของเบาะนะครับ บอกก็จะเป็นอะไรที่แบบกลางๆนะ เพราะว่า เอ่อ อย่างเสือหมอบก็คงจะเล็กกว่านี้ เสือ เอ่อ เสือภูเขาก็คงจะใหญ่กว่านี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ จักรยานแบบไฮบริด ซึ่ง ผมขี่แล้วรู้สึกชอบมาก รู้สึกว่า มันเหมาะมาก แต่ว่า เพื่อนๆส่วนใหญ่อะนะครับ ไม่ ไม่ค่อยทราบว่า เออ เนี่ยเป็นจักรยานประเภทไฮบริด ไม่ใช่ ไม่ใช่การเอาโครงของเสือหมอบ แล้วก็มาเปลี่ยนแฮนด์ของเสือภูเขาอันเนี้ย เป็นการ เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดนะครับ ถ้าสมมุติ เพื่อนๆคิดว่า เออ คอนเซปต์เราเนี่ย ส่วนใหญ่เราปั่นไปทำงาน เราปั่น ออกกำลังกายในเมืองที่มีรถเยอะๆนะครับ ผม ผมแนะนำว่าเป็น เป็นตัวไฮบริดจะดีกว่า เพราะว่า อ่า เรื่องความเร็วก็โอเคอยู่นะครับ โอเคอยู่ อาจจะไม่สู้เสือ เสือหมอบ แต่ผมว่าก็ลองลอง ลองลองเสือหมอบเลยล่ะ แล้วก็ความคล่องตัวเวลาเราเลี้ยวอย่างเงี้ยนะครับ เลี้ยวอย่างเช่นตามซอกรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มัน มันคล่องตัวมากครับ ประมาณนี้เลย ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ที่ผมทำในการ ไม่ว่าใครที่กำลังคิดว่า จะมองหาจักรยานสักคันหนึ่งไว้ปั่นออกกำลังกายนะครับ ซึ่งสถานที่ที่ปั่นของเพื่อนๆอาจจะเป็นในเมือง นะครับผม ก็อยากลองแนะนำเป็นจักรยานไฮบริดดูนะครับ เพราะว่าผมมีเรื่องตลกเล่าให้ฟังเรื่องนึงนะ ตอนเมื่อล่าสุดเนี่ยผม เอาจักรยานไปปะยางล้อหลัง แล้วก็มีพี่ผู้หญิงอ่ะเขา เขามาซื้อจักรยานพอดี เขาก็ซื้อจักรยาน เสือภูเขาไปเลย เพราะว่าเขา เขาต้องการแบบปั่นง่ายๆ แล้วก็ พอเขามารับจักรยานเนี่ย เขาก็โวยวายว่าทำไม ยางมันล้อใหญ่จัง ทำไมมัน มันดูไม่สวยเลย ทำไม แล้วก็หันมามองจักรยานผมว่า เออ ทำไมเนี่ยพี่ต้องการแบบเนี้ย คือพี่ต้องการล้อแบบนี้ ทรงแบบนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ก็คือ คนขายก็ต้องบอกว่า อันนี้มันเป็นไฮบริดครับ มันเป็น หรือ หรือบาง บางคนอาจจะบอกเป็นจักรยานแบบแนวทัวริงแบบ อันนี้ผมก็ความรู้ไม่เยอะเหมือนกันนะครับผม ก็นั่นแหละ รู้ไว้ใช่ว่านะครับ จะได้ไม่ปล่อยไก่ให้ใครฟัง <laughs> โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่ติดตาม โอกาสหน้าผมจะมารีวิวอะไร ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ไม่ว่าจะมีสาระหรือว่าไร้สาระยังไงก็ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ